มาอัปเดตแก๊งเบบีกัน เจ้าแก๊งเสือ ตอนนี้ก็เริ่มโตกันแล้ว ก็เริ่มโตก็จะมีชื่อของตัวเองแล้ว มีโชค มีสุข มีทรัพย์ ก็ว่ากันไปตามความเชื่อ <laughs> แต่ละตัว เสือขาวนี่ตัวผู้นะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นมีโชค มีสุข มีทรัพย์ 3 ตัว ทุกวันมันก็จะมาสนุกกันแบบนี้ฮะ สวนเล็กๆ หน้าบ้าน แล้วก็จะวิ่งเข้าไปใต้รถกัน เวลาที่จะออกรถก็ต้องคอยดูด้วย เพราะลูกแม่หนุนคอกแรกไอ้ตัวสีดำสนิทเลยอ่ะ หายไป น่าจะติดไปกับรถ ซึ่งมันชอบเข้าไปเล่น ก็ไปหลุดอยู่ใต้รถกัน นี่ครับ ก็กำลังดื้อกำลังซนเลย แก๊งนี้ เนี่ยต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เนี่ย สภาพแบบนี้แหละ จะมาคุยมาเขี่ยกัน